สวัสดีครับมาแนะนำสินค้านะครับอ่าเป็นเครื่องปรินเตอร์นะครับ All in one นะครับ brother T ห้าสองศูนย์ W นะครับ ตัวนี้สามารถสั่งงานผ่าน wifi ได้นะครับ ก็คือสั่งปริ้นผ่านมือถือได้นะครับเอกสารที่อยู่ในมือถือสามารถสั่งปริ้นแล้วก็โหลดโหลดแอปมาใช้งานได้เลยนะครับ มีหมึกมาให้ด้วยนะครับ อันนี้มี wifi นะครับ แล้วก็ ถาดสามารถใส่ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แผ่นนะครับ อ่าแล้วก็ มีจอ แอล ซี ดี นะครับ คือส่วนนี้นะครับ ที่ร้านก็แถมแผ่นรองเมาส์มาด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันครับ แกะมาแล้วนะครับอ่าก็จะมี คู่มือนะครับที่เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็ driver นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ มี สายไฟ เอ ซี นะครับ แล้วก็ สาย ยู เอส บี หมึกนะครับ ก็มีทั้งหมดสี่สีนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ อันนี้ที่ผมแจ้งไปก็เป็น all in one นะครับ ที่ซื้อยี่ห้อนี้มานะครับ ก็ brother มัน หัวหมึกทนนะครับ แล้วก็จะมีแท้งที่ทำมาจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ มีถาดใส่ กระดาษนะครับ มันก็จะไม่มีฝุ่นนะครับ ไม่มีฝุ่นกระดาษไม่งอนะครับ แล้วก็เครื่องก็ ประมาณนี้นะครับ ไม่ใหญ่มากประมาณนี้นะครับ แล้วก็หมึกราคาไม่แพงนะครับ หมึกก็ใช้รุ่น ดี หกสิบ นะครับ แล้วก็ บี ที ห้าพัน นะครับ ตามนี้นะครับ ผมซื้อมาในราคา สามพันหกร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับ เก็บเก็บโค้ดนะครับ อ่าเก็บโค้ดมันจะได้ราคาถูกแล้วก็ ซื้อในช่วงโปรนะครับ สี่เดือนสี่ ห้าเดือนห้าประมาณนี้ช่วงนี้นะครับ หรือช่วงกลางเดือนหรือว่าปลายเดือนก็ก็มีโค้ดส่วนลดเหมือนกันนะครับ ถ้าได้สนใจสินค้าเดี๋ยวผมจะมีลิงก์อยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ